อบอุ่นสุดๆ พระเอกซุปตาร์กับลุคสุดชิล เข็นวีลแชร์พาคุณพ่อเที่ยว เป็นนักแสดงและนายแบบลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย มีชื่อเสียงผลงานแสดงทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่องสาม สำหรับณเดชน์คุกิมิยะ พระเอกซุปตาร์แถวหน้าของเมืองไทย และหากใครได้ติดตามอินสตาแกรมของคุณแม่แก้ว แอทแก้ว underscore จูก็มักก็มักจะเห็นว่าแม่แก้วจะเผยภาพโมเมนต์สุดอบอุ่นของณเดชน์กับคุณพ่อให้ได้ชื่นชมกันอยู่เป็นประจำ อย่างล่าสุดแม่แก้วได้โพสต์ภาพของณเดชน์แต่งตัวชิลกำลังเข็นวีลแชร์ให้คุณพ่อออกมาเดินสูดอากาศ โดยโพสต์นี้แม่แก้วระบุแคปชั่นว่า สวัสดีวันอังคารนะคะ Good morning Tuesday นะคะ หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในความน่ารักและแสนดีของหนุ่มณเดชน์กันมากมายเลยค่ะ เป็นลูกชายที่น่ารักจริงๆนะคะเนี่ย